สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำหอยลายผัดน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการเด็ดใบโหระพาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การจะใช้ใบโหระพาสักหนึ่งถ้วยเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบใบโหระพาเยอะๆก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามสบาย ได้แล้วค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็มีหอยลายนะคะ ตัวโตๆวันนี้พี่การซื้อมาหนึ่งกิโล อันนี้ต้องล้างสักสองสามน้ำนะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปลวก ใบโหระพาค่ะหนึ่งถ้วยค่ะ พริกขี้หนูเขียวแดงก็ประมาณสักสิบเม็ดนะคะ กระเทียมค่ะ ก็ประมาณสักหกเจ็ดกลีบนะคะน้ำมันหอยค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายตัดสักนิดสักหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตัวไหนเอ่อไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยต่อมาค่ะ เราเอากระทะตั้งน้ำนะอ่าอันนี้เดี๋ยวพี่การก็จะต้องลวกเอ่อหอยลายก่อนเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำอีกสักสองรอบ มันจะมีแบบว่าเออเป็นขี้โคลนบางตัวเนาะอยู่ในในตัวของหอยน่ะเออเราก็ล้างซะอีกหนึ่งรอบ สักสองรอบก็ได้ล้างให้สะอาดเลย แล้วแต่เพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมพอเดือดนะคะ หอยเขาอ้าแล้วเนี่ย เราก็เอาเอ่อ ที่ช้อนช้อนออกนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำ ตักขึ้นนะคะอ่าเราตักขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่การจะไปล้างสักสองน้ำ ได้เอาสิ่งสกปรกออกไปให้หมดเนาะอ่านี่เห็นไหมคะ หอยตัวโตๆสดๆอ่าต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเอ่อทุบกระเทียมนะ กระเทียมแล้วก็บุบๆค่ะ หกเจ็ดกีบก็จะได้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะอ่า สับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะพริกขี้หนูเขียวแดงของเรา จัดการเลยค่ะ ทุบแล้วก็สับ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 สักนิดสักหน่อยอืม สับเยอะก็จะไม่ไหวนะคะ นี่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปสักสองสองช้อนโต๊ะ พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยนะ อ่าใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมสักนิดสักหน่อยแล้วเราค่อยใส่พริกขี้หนูเขียวแดงของเราลงไปผัดต่อค่ะ อันนี้พอสุกเหลืองอ่อนๆนะ เราก็ใส่พริกขี้หนูสับของเราลงไปค่ะ เราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าหอยลายของเราสุกเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ไปเลยหอยลาย น่าทานไหมคะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอย เพราะเราผัดน้ำมันหอยก็ต้องใส่น้ำมันหอยเป็นตัวนำเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นของเรานะคะ จะได้หอมๆ ขั้นตอนนี้พี่กาญจน์ก็จะผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันค่ะ พอเครื่องปรุงเข้ากันได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์เติมน้ำสะอาดสักนิดสักหน่อยเนาะ จะได้มีน้ำขลุกขลิก หอมฉุยเลยเนี่ย ใส่น้ำสะอาดลงไปสักประมาณสักห้าสิบกรัมเนาะ ค่อยๆกะดูเอา น้ำจะได้ขลุกขลิก แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ พอถูกใจได้ที่แล้วนะ เราก็ใส่โหระพาเป็นลำดับสุดท้าย ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย หอยลายตัวโตๆ อันนี้หอยลายบ้านเราเองนะ บ้านเราเองก็คืออยู่แถวสมุทรสงคราม สมุทรสาครอ่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่เป็นไงคะเพื่อนๆค่ะ ว่างๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูนี้รับรองข้าวสองจานไม่พอแน่นอน น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยลายผัดน้ำมันหอยของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ